สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าชื่อกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ย ตกลงแล้วต้องเขียนยังไงกันแน่ ระหว่างผู้ไทยกับภูไท เอ่อ วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเจาะลึกมาไขปริศนานี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คำถามหลักๆ ของเราวันนี้ก็คือเนี่ยระหว่างผู้ไทยที่ใช้ผอผึ้งอะนะครับ กับภูไทที่เป็นพอสำเภาแบบไหนมันคือการเขียนที่ถูกต้องกันแน่ แล้วจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมาตลอดเลย ไม่ว่าจะในห้องเรียน หรือว่าในชุมชนต่างๆ ทั่วประเทศเลยทีเดียวครับ โอเค เพื่อที่จะหาคำตอบเนี่ย เรามาเริ่มจากคำแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับ เรามาลองแกะความหมายของคำว่าภูไทที่ใช้พอสำเภากันดู ว่าเอ๊ะ มันแปลว่าอะไรกันแน่ ดูตามเนี้ยจะเห็นภาพชัดเลยนะครับ ถ้าเราแยกคำออกมาดูเนี่ยคำว่าภูก็คือภูเขาตรงตัวเลย ส่วนคำว่าไทยก็หมายถึงกลุ่มคนไทย ทีนี้พอมารวมกันปุ๊บ ความหมายมันก็จะตรงๆเลยครับ ก็คือภูเขาไทย หรือถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกก็คือ ชาวไทยแห่งขุนเขาอะไรทำนองนั้นล่ะค่ะ แต่คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วความหมายที่ว่า ชาวไทยแห่งขุนเขาเนี่ย มันตรงกับประวัติศาสตร์ หรือว่าวัฒนธรรมจริง ๆ ของคนกลุ่มนี้หรือเปล่า อืม น่าคิดนะคะ และนี่แหละครับคือประเด็นสำคัญเลย เพราะว่าถ้าเราไปดูข้อมูลทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมจริง ๆ เนี่ย ชาวภูไทเขาไม่ได้อยู่บนภูเขานะครับ แต่เป็นคนเมืองลุ่ม วิถีชีวิตของเขาเนี่ยผูกพันกับการทำนาในที่ราบลุ่มเลย ซึ่งมันต่างกันคนละเรื่องเลยกับกลุ่มชาติพันธุ์อื่น ๆ ที่เขาอยู่บนดอยบนเขาสูง อย่างเช่นชาวบลู เพราะฉะนั้นการใช้คำว่าภูไทที่แปลว่าภูเขา มันเลยดูจะขัดขัดๆกับวิถีชีวิตจริงของพวกเขาแบบชัดเจนมากๆเลยค่ะ เอาละครับ ในเมื่อคำแรกมันดูไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ งั้นเราลองมาดูอีกคำหนึ่งกันบ้าง นั่นก็คือผู้ไทยที่ใช้ผอผึ้งครับ คำนี้อาจจะพาเราไปสู่ความเข้าใจที่ถูกต้องมากขึ้นก็ได้ โอ้โห พอเปลี่ยนมาเป็นผอผึ้งเท่านั้นแหละครับ ความหมายนี่เปลี่ยนไปคนละทางเลย เพราะคำว่าผู้ในภาษาไทยก็หมายถึงคน หรือผู้คนใช่ไหมครับ ดังนั้น ผู้ไทยก็จะแปลตรงๆเลยว่า คนไทยหรือชาวไทยง่าย ๆ แบบนั้นเลยครับ ความหมายนี้ฟังแล้วมันรู้สึกทรงพลังกว่าเยอะเลยใช่ไหมครับ มันไม่ได้ไปบอกว่าเขามาจากที่ไหน แต่เป็นการบ่งบอกถึงตัวตน อัตลักษณ์ของกลุ่มคนโดยตรงเลย ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของพวกเขาเองด้วย และที่มันน่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะครับ คือรูปแบบการเรียกชื่อแบบนี้เนี่ย มันยังไปตรงกับกลุ่มชาติพันธุ์ไทยอื่น ๆ อีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ไทยแดง ผู้ไทยขาว หรือว่าผู้ไทยดำ ที่เราจะเจอได้ทั้งในไทย ในลาว แล้วก็เวียดนาม จะเห็นเลยว่าการใช้คำว่าผู้ที่แปลว่าคนเนี่ย มันเหมือนเป็น pattern เป็นมาตรฐาน การเรียกชื่อในกลุ่มตระกูลภาษาไทยไตเลยครับ เอาล่ะ ทีนี้เพื่อให้มันชัดเจนชัวร์ยิ่งขึ้นไปอีก เราลองไปดูกันหน่อยดีกว่าครับว่า ในมุมของนักวิชาการแล้วก็หน่วยงานที่เป็นทางการเนี่ย เขาว่ายังไงกันบ้างกับเรื่องนี้ ก็ต้องบอกว่ามีนักวิชาการชื่อดังหลายท่านเลยนะครับ ที่แนะนำให้ใช้คำว่าผู้ไท ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์จิตรภูมิศักดิ์อาจารย์ธันวาใจเถียง หรือแม้กระทั่งฝั่งสปปลาวในแวดวงวิชาการของเขา ก็เห็นตรงกันในแนวทางนี้เหมือนกันครับ และนี่น่าจะเป็นหมัดเด็ดเลยครับ จุดที่เคลียร์ที่สุดแล้วก็คือทางราชบัณฑิตยสถาน ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักด้านภาษาของบ้านเราเนี่ย เขาได้ให้คำแนะนำอย่างเป็นทางการออกมาเลยนะครับว่า ควรจะใช้คำว่าผู้ไทหรือผู้ไท เพราะว่ามีความเหมาะสมมากกว่า เอ๊ะ แล้วไอ้คำว่าผู้ไทที่มียอยักษ์เพิ่มเข้ามาล่ะครับ มันต่างกันยังไง อ่ะ จุดนี้น่าสนใจเหมือนกัน การเขียนแบบนี้ไงมันเหมือนเป็นการระบุให้ชัดลงไปอีกครับ ว่าเรากำลังพูดถึงกลุ่มชาติพันธุ์ผู้ไทที่อาศัยอยู่ในเขตแดนประเทศไทยโดยเฉพาะนั่นเองครับ และแล้วเราก็มาถึงช่วงสรุปของเรื่องนี้กันแล้วนะครับ เรามาทบทวนกันอีกที ว่าทำไมแค่ชื่อเรียกเนี่ย มันถึงมีความสำคัญขนาดนี้ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพแบบเคลียร์ๆเลยนะครับ ฝั่งภูไทที่แปลว่าภูเขาไทยเนี่ย ความถูกต้องทางวัฒนธรรมมันค่อนข้างน้อย แล้วก็ไม่ได้รับการแนะนำให้ใช้ด้วย ในขณะที่ฝั่งผู้ไทที่แปลว่าคนไทย โอ้โห อันนี้ตรงกับตัวตนของพวกเขามากกว่า ความถูกต้องสูงลิ่วเลย และที่สำคัญที่สุดคือเป็นคำที่ได้รับการแนะนำอย่างเป็นทางการด้วยครับ แต่ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ถึงแม้ในทางวิชาการหรือทางราชการ จะแนะนำให้ใช้คำว่าผู้ไท แต่ในระดับชุมชนหรือว่าการเรียกกันเองเนี่ย ก็ยังคงมีอิสระที่จะเลือกใช้ตามความคุ้นเคยกันได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องการความเป็นทางการ หรือใช้ในเอกสารราชการต่างๆ แล้วแล้วก็คำว่าผู้ไทคือคำตอบที่ถูกต้องที่สุดครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าแค่ตัวอักษรตัวเดียวที่ต่างกันเนี่ย มันเปลี่ยนความหมายจากภูเขาให้กลายเป็นผู้คนทั้งกลุ่มได้เลย เรื่องนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาฉุกคิดเหมือนกันนะคะว่า เอ๊ะ แล้วมันจะมีคำอื่นๆ อีกไหมน่าที่ซ่อนเรื่องราว ซ่อนประวัติศาสตร์ที่มันน่าทึ่งๆ แบบนี้เอาไว้ข้างหลัง